ในลำดับต่อไป จะเป็นพิธีบูชาครู ผู้ค้นพบวิชชาธรรมกาย ขณะนี้ ท่านประธานสงฆ์ คือหลวงพ่อทัตตชีโว เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว กราบอาราธนาพระคุณเจ้าและสามเณรทุกรูป เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน นั่งคุกเข่าประนมมือ
โยโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะถารังอาโร ปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสการเรทุกขตาปันนาการภูเตปฏิคันหา ตุ อัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิกราบ หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกะโรมเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ กราบ กราบ กราบ
ในลำดับต่อไป หลวงพ่อจะได้เปิดกรวย บูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย
ถอยมานำกราบครับ ถอยมานำกราบครับนำกราบ
กราบ กราบ กราบ
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบหลวงพ่อและคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ